กิจกรรมความเพียรไหว้ครูหกแปดวันที่ยี่สิบเจ็ด มกราคมครั้งที่ยี่สิบห้า ตอนที่หนึ่ง ข้าพเจ้านายชัยวัฒน์ ฉันทิกุล ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อนะคะพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุ อาคาชันทันเทวตาสัพพะ สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุ นังคโมคทังละเขมาเกจรุเปคิริสิขละเตเตจันตลิกเขวิมาเนทีเประเตจักขเมตลุวนาคา หะเลเกหะวัตุมหิเกเต กุมภมาจายันตุเทวาชลทะละวิสเม เมยขะคันทัพพนาคาติททันตาสันติเกยังมุนิวะละวะจะนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกโลอายัมภวันตาธัมมสวนกโลอายัมภวันตาธัมมสวนกโลอายัมภวันตา บทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ บทสามบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธพุทธภควตาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทสวดนมัสการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดไตรสรณคมปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสตถิเมโทตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังวัตโธเมสรณังวรังนัตถิเมสัตตเรชนะโหติเมโหตุสัพพสานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเจ นะสัจจเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เอวเมตตังเอกังธรรมยังภควตาสเกสุวิหารติกปิลวัตสมิงมหาเวนะมหาตาภิกขุสังเคนะสติปจามเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิสหะเหจโลกธาหุติเทวตาเยปุเยนะนัสสิปตาติโหติภควันตังสัจจนายะภิกขุสังฆจา อัตโขอัฏฐานุตังสุทาวายสกายายังเทวนังเอตายะโหสีหังยะภควตาสเกตุ วิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวิเนมหาตาภิกขุสังฆเทวะติปัจจวันเตติภิกขุสเตหิสเพเหวะ อรหันเตหิยถาเตจโลกาทุหิเทวตาเยปุเยนะธนิปติตาโหติภควันตังรัตนายะภิกขุสังฆจา ยันนูนามยัมปิเยนะภควตาเตเตโนปสัมเอยอามะอุปสังกมเทวาภควโตสันติเกปจักราบาราติ อัตโขตาเทวตาเยเสยหาปีนามะภรวาปุริโสยันมันจิตาวาปหาปลาเยยะปัสสาลิตังวาปหังสมิจเยยะเอวเมวะสุตวะเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตป ตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภวคาวันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอตันสุเอกมันตังอิทัตโถ เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถาอภาสีมหาสมโยภวานันสมิง เทวกายาสมาคตาอาทาหัมปะอิมังพระสมยังวัติตาเยวะปราจิตาสังกติ อัตโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถาอภาสิรันภิกขโวสมาสหังสุ ติตังอัตโนวะสุกัมมะสุสาริวาเรตติตาเทวตาอิจานันติกาตติตตติ อัตโห อปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังกทังอภาสิเชตวากิลังเชตวาปริคังอิทังกิลังโอกจามเกชาเตสลังกิตุวาวิอาตโกมตาตุนันตาตุ สุสูนาคาติอัตโขอปลาเทวตาภวโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคทาเส เนนะเตกมิตมินเตตยาภบุมิงมหายามานุสังเอตังเอวกังบุรีปุเรสันติที อัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวตตสุงโลกาลาสุสุเทวตาสันนิปติตาโหติกถากตังสันตนายะภิกขุสังฆจาเยปิเตภิกขเวอเหสุง อติกามัตตนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภะคะวันตังเอตาปรามเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยถาปีเมหัง เอตระหิเยปิเตวิขเวอภัสสติอานาคตามาทังนานันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภะคะวัน ตานังเอตปรามเยวะเทวตาสนิปติตา อาวิสันติเยเสยถาปีเมหังเอตระหิงอเรสิมามิภิกขเวเทวกยานังมามามิกิยามิสมิงภิกขเวเทวกยานังนะมามิเทติสมิงภิกขเวเทวกยานังนะมามิตัง ทุนาตสาคุลัง อามาสิกโรธาภาสมิติกบัมเอติโทเชภิกขุภวันโตปัจจโสสุงภควาเอตาทโวจา สีโลกามานุสัสมินจารุมากันติตาเยสิภาสิริกามาลังอภิธาปมิยาตุทุติวาสตินาโอระหะสาหิงสัมพุโนโอทาตมนะโสสุสาวิสัพสนาวิราสโยจัจจเสสายตวาวเนกาปิตาวันทเวตโตอายมันต ยิสทาสวเกสรเนรเตเทวกายา อภิกันตาเตวิชฐานาภิกขโวเตจะอาปกาคุงตตวพุทธนังสารนังเตสัมปตุลาหุงยานังอมานุสาสหัสนังอเปเกรมะมัตุขังสหัสสังอตาตาสันตลิงสลังเกเกรหัสนานังอนานุสารมันตาสงอเปเกนะตมันตะคุงทิสาสภาภุตาหุงตันตาสพังอภิญญายาวะกิตวนาตุสุนาอโตอมันตยิตตวาสวเกเกสาสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกติเสมิงกิราหิวนาโสสันตาสหัสสาวายคากุมมากาปิลาวันตตาอิวิมันโตยติมันโตนาวันโตยสันติโนโมทามานาภิกามุภิกุนังตมิติงวนัง ระหัสสาเหมาปตายคานานันตวันนิโนอิชิมันโตจุติมันโตนาวันโตยสันติโนโมทามานาภิกามุภิกุนังตมิติงวนัง สาตากินาดิตาสสาสขานานันตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตนาวันโตยสันติโนโมทามานาภิกามุภิกุนังตมิติงวนัง เอเจเตโสระสหสสายกานานันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวนาวันโตยสันติโนโมทามานาภิกามุภิกุนัง เวสามิตาปจาสตายขานานันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตนาวันโตยสันสิโนโมทามานาภิกามุวิกุณังสมิติงวนัง กุมิโลราชาหิโกเอสัสสะทิวาสนังวิโยนาสสะลาสังยขานาปฏิจาสติกิมโลราชาหิโกโสปหาสมิติงวนัง ปุริมาจติสังราชาตถาลโตวสาสติกันทพานังอธิปติมหาราชายสันติโสปุตตาปีสาสวโรอิทานมาระหัมภลา อิทธิมันโตยุติมันโตนาวันโตยสันสิโนโมทามานาภิกามุงภิกนังสมิติงวนัง ทักษิณันจติสาราชาวิรุณโหตัปปสาติกุมปนานังอธิปติมหาราชายสันติโสปัตตาปีตันตาภาโว อิ ทานามามหาปลา อิทธิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสันติโนโมทามนาภิกามุงภิกุณังสมิติงวนัง มันจีมจาติงสาราชาวิรุณปโกภาษาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสันติโสปุตตาปีจัสสะภะโวอิทานา มามหาปลาอิทิมันโตจุติมันโตนะวันโต ยสันติโนโมทามานาภิกามุงภิกุณังสมิติงวนัง อุตตรจาติสังราชากุเวโรสัพภาษาสติยขานังอธิปติมหาราชา ยสันสิโสปุตตาปีตัสสะมหาโวอิทานามามหาปนาอิทิมันโตจุติมันโตนะวันโตยสันติโนโมทามานาภิกามุงภิกุณังปุริมติรังอตาโถทักขิเนนะวิรุณโกปันติเม นะวิรุณปโกกุเวโรอุตลังติสังจตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลริสาทัสสนาทัสสุงเวนเนกปีตวันตเทเทเทสังมายาวิโนทาสากูญาณิโกตสามายากุเรนตุเวเทนตุวิภูจวิภูโตสหวัตโนกาเมเสโท จากกินทุมันทุกีมันทุจัตโมรัมปรัญโยจะเทวสุโธจะมาตริจินตะเสโนจะคันธโพนะโลราชานะยะโนสโพ อากูปัญจสิโกจเวติวรุสุริยาวันจะชาสหเตเตจันเยจาราชโนคันธภาสหาราชุปิวิโมขมาภิกมุง ภิกขุนังสมิติงวนังอากุกูนภาสานากาเวสาลาสหตตกาสบานตตานาอาคูปยกาสหายติกิยามุนาตตตตาจะอาคูนาคายสันติโนเอวโนจะมหานาโคโสปกาสมิติงวนัง เอนาคาราเชตาลาสหรันติพิปยาทิชาปฏิวิรุวิสุตตะโกเวหาทสาเตนะมัติเตปนาจิตาสุปันนาอิติตตามนังอปัญญันตถานาคาราชานมันสีสุปัญญโน เขมามกาสีพุทโธสันนสิวจาหิอุปายันตานาคาสุปันนาสารนาภะกังโสพุทธัง จิตาวชิรหันเทนะสุมสมุทังอสุราสิตาปรโตอาสาสันเตเสอิมันโตสันติโนอลันกัญชามหาเวสมาสุราธานะเวคสาเวปาจิตุสุจิตติจาปาลาโทนะมุจีสาตตัญจาภาลีพุทธานังสเพเวโลจานามากาสันนิดาบลิงเสนาลาหุปลาภุ มุปากมุงสมายาโยตานิพันเตภิกุนังสมิติงวนัง อาปูจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตกากมุงวารุณาวรุณาเทวาโสโมจะจาสสาสหเมตกุณากายิกา อากูเทวาทสันติโนทเทเทตถาทากายาสเพรนันทิมันติโนอิทิมันโตจุติมันโตนาวันโตทสันติโนโมนามานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เวนตูจะเทวาสหรีจะสสาจะเทเวมาสทันสุปานิสาเทสาวิจันมกูบริสิตาสุริยันสุปานิสาเทวาสุริยามาคูปลกิตานังกิตานิปุลกิตวาอาโคมาทวราหกา วสูนังวสโวเสทโกสโกปะพระปุรินทโวเทตเถเทตถาทากายาสเพนนันตวันนิโนอิทิมันโตอิติมันโตนาวันโต สันติโนโมทามนาอภิกามุมิอุนังสมิติงวนัง อันทาคูสหภูเทวาจรามากิสาริอังอรินทกาจาโรชาจาปมาอุปมานินาติโสวลุนาสหสมาจาจตุตาจาเรนากาสุตุจตุจกาอาคูอาคูสวาทเวนะเอริโนตเถเทตถาทากายเพนนันตวานิโนอิทิมันโตยุติมันโตนาวันโตสันติโนโมทามนาภิกามุงวิกุนังสมานามหาสมานามา สามานุสุตมาอิเตกาปุติกาอาคูอาคูมโนปารุติกา อาถาคูวายโยเทวาเยจโลหิตวาริโนปลคามหาปลคาอาคูเทวาจสันติโนเสเทตถาทากายาสเพนนันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตนาวันโต สันติโนโมทามนาภิกามุงวิกุนังวิมิติวนัง สุกา สุกกาลุมมหาอรุณาอาคูเวกานาสุตาโตตตัญญาปโมคาอาคูเทวาวิจักนาสรันตาหรคากชาวิจกาจยสันติโนธนยังอากาปจุโนโยทิสาอภิวัสติทเสเทตถาทากายาสเพนนันตวานิโนอิทิมันโตยุติมันโตนาวันโตยสันติโนโมทามนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนังเอมิยาดุสิตายามากันตกายสันติโนสัพพิตาคาอาภาตเตเกธาโชนินามาจะอัสวานิมาลติติโนอากูอัตคูปรินิตจาเตทเตเทตถาทากายสเพนนันตวันนิโนอิทิมันโต ติมันโตวนาวันโตยสันติโนโมทามานาอภิกามุงวิรุณังสมิติงวนังสเถเตเทวานิกาสเพนานันตวานิโนนามันวะเยนาวะกันจุเยจันเยสติสาทหาวงจตาติมาลิกังโอสตินามนาตวังสักเสโกตตังกนังจันทังวาสิตาตัง สัพพัมปรามัตโตจัปุนาอิทิโมตหาพุทธนังกุมารโลติโตจัโสปกาสมิติงวนัง สาสพัมโลเกอวัมปปิตาติตาติงปโนตุมิโตอภิชากโมยสันติโสสติเตสาติตราคูปจากตวะวันติโนเตสาตกาปจาโตอาคาลิโตปริวาลิโต เตจาตเพอภิกันเตสินเทเทวาตปัมเกมัตเสนาภิกามิงปจาตตมันทิยังเอตามตาหาสันตตา ราเคนะปะทะมันทุโอสัมมันตาปริวาเลตามาโวพุทธิตาโคจินังอิติมนามเหเสโน อัฏฐเสนังมุตาติโอปนินาตตามหาอัญจาตตังกตวาเพรังวายาสาบาวุสโกเมโค นถายันโตสวิชุโคสตาโสมันตุอาวันติสังกุโตอัสยังเวเสตตาตพังวปิญญายาวะกะจวาจกุมาตโตอามันตติสราสวเกตเนนเตมเสนาภิอันตาเตชันวิชานาถาภิกขโว เตจะอปาปมังกังอุงตตวาพุทธนังสานังวิราเสหิปะกมุงเมสังโถระเปอิชยงสเพวิตาสังขมาวยาติตานะสันติโตโหวันติสหภูเตหิสวกาเต ชาเนตุสาติ